อาจารย์หนูงวดวันที่ 1 ธันวาคม ให้เลขเด่นบน 1 5 เลขชุด 3 ตัว 413 516 817 319 510 253 856 057 459 เลขชุด 2 ตัวบน 13 16 17 19 10 53 56 57 59 ล่างให้เด่น 0 กับ 8 เลขชุด 2 ตัวล่าง 02 05 07 08 09 82 85 87 88 ในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน เลขชุด 2 ตัวบน 83 เข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวล่าง 38 ฝันเป็นจริงงวดวันที่ 1 ธันวาคม ให้เลขเด่น 7 8 เลขชุด 2 ตัว 73 74 75 78 83 84 85 86 ล็อตเตอรี่ชี้โชคงวดวันที่ 1 ธันวาคม ให้เลขเด่น 5 2 9 เลขชุด 2 ตัว 51 54 53 57 21 24 23 27 91 94 93 97 ในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน เลขชุด 2 ตัว 83 เข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวล่าง 38